หน่วยงานเกี่ยวข้องต้องหามาตรการแก้ไขด่วน รถบรรทุกขนาดใหญ่ ตัวแทนชาวบ้านประมาณ หกสิบ คน รถกระบะประมาณ สี่สิบ คัน ติดเครื่องขยายเสียง ได้ขับรถเคลื่อนขบวนไปยื่นหนังสือให้หน่วยงานทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า และที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัยวัฒน์ ไกรฤกษ์ อดีต สส พรรครักประเทศไทย นายบัณฑิต อินทวีรัตน์ นางพูนศรีหุ่นประดิษฐ์ พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านประมาณ หกสิบ คน รถกระบะประมาณ สี่สิบ คัน ติดเครื่องขยายเสียง ได้ขับรถเคลื่อนขบวนเดินทางไปยื่นหนังสือ ให้หน่วยงานทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า ด่านเจดีย์สามองค์ จากนั้นไปยื่นหนังสือที่ว่าการอำเภอสังขละบุรี โดยมีนายดำรงรัตน์สุภาพัฒน์ ปลัดอำเภอสังขละบุรี นายสมบัติสิริวัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรสังขละบุรี ตัวแทนจากพรรคประชาชน รับหนังสือเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบเรื่อง สืบเนื่องมาจากถนนหมายเลข สามสองสาม เส้นทางอำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี รถขนส่งสินค้าผ่านด่านชั่วคราวบ้านพระเจดีย์สามองค์ ประชาชนชาวอำเภอสังขละบุรี สามตำบล ยี่สิบ หมู่บ้าน ได้รับความเดือดร้อนมานาน ขอเรียกร้องสิทธิในการจะใช้ถนนหมายเลข สามสองสาม ด้วยความสะดวกความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ในปัจจุบันมีรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ได้เปลี่ยนเส้นอำเภอแม่สอด จังหวัดตากมาด่านชั่วคราวบ้านพระเจดีย์สามองค์หมู่ที่เก้า ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยใช้เส้นทางถนนสองช่องจราจรหมายเลข สามสองสาม อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี ซึ่งถนนหมายเลข สามสองสาม ดังกล่าว สภาพถนนยังมีความลาดชัน ที่เป็นอันตรายตลอดเส้นทาง ซึ่งในสภาวะอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำ ปิดช่องทางจราจรอยู่บ่อยครั้ง จะเป็นเหตุให้รถประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้ร่วมใช้เส้นทางไม่สามารถสัญจรไปมาได้ เมื่อเกิดอุบัติเหตุจึงสร้างความเดือดร้อน และเป็นอันตรายต่อประชาชนนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนที่อาศัยอยู่ในอำเภอสังขละบุรี พื้นที่ใกล้เคียง ไม่สามารถใช้สัญจรถนนหมายเลข สามสองสาม ระหว่างอำเภอทองผาภูมิ กับอำเภอสังขละบุรีได้อย่างปกติสุข โดยเฉพาะรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่มีความจำเป็น จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาลอื่นได้ ทำให้นักท่องเที่ยววางแผนเดินทางมาท่องเที่ยวยังอำเภอสังขละบุรี ไม่สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัย ตลอดจนเป็นอุปสรรคต่อนักท่องเที่ยวอย่างยิ่ง ในบางกรณีเกิดการยกเลิกการจองห้องพัก ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่ค้าขายได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว ปัจจุบันถนนหมายเลข สามสองสาม อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี เกิดการชำรุดหรือทรุดตัวเสียหายไม่สามารถรับน้ำหนักจำนวนมากจากรถยนต์บรรทุกขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ได้ เนื่องจากบนถนนหมายเลข สามสองสาม อำเภอทองผาภูมิ อำเภอสังขละบุรี เป็นเพียงถนนสองช่องจราจร วิ่งสวนกัน บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ใช้เส้นทาง ทำให้รถยนต์ผู้ใช้เส้นทางร่วมไม่สามารถใช้ทางร่วมได้อย่างปลอดภัยซึ่งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เฉี่ยวชนอยู่เป็นประจำสร้างความเสียหายในอำเภอสังขละบุรี ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดือดร้อนจากการที่รถยนต์บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่จำนวนมาก วิ่งขนส่งสินค้าหลายครั้ง เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ขวางผิวถนนจราจร ทำให้รถอื่นไม่สามารถแล่นผ่านไปมาได้ ต้องติดอยู่บนถนนนับหลายชั่วโมง เดือดร้อนในเรื่องการขับถ่ายและอื่นๆ
สู้ๆนะ โอเค
ศุลกากรนะครับวันนี้ผ่านนะครับ